ก็ถ้าพูดถึง กางแจ้ง
มีอยู่กลางแจ้ง
คำว่ากางแจ้งเราก็คงคิดถึงกีฬา
กีฬาค่ะ เพราะแบบเหมือนเล่นกีฬากลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เล่นกีฬากลางแจ้งแล้วก็หรือไม่ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าทำกัน
อยู่กลางแจ้งกลางแดดอะไรอย่างเงี้ย
เอออยู่กลางแจ้งกลางแดด
ค่ะ
กลางแจ้งก็ถ้าเป็นกลางแจ้งก็คือต้องอยู่น่าจะอยู่กลางแดดอะไรเงี้ยก็เลยต้องกางร่ม ใช่
ใช่
ประมาณนั้นนะครับ
น่าจะใช่นะครับ
ร้อนมากมาก